คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะอ่ะเมื่อวานนี้นะทุกคนเราก็ไม่ได้มาเนาะห่างหายไปเลยนะทุกคนเมื่อวานหายไปเลยนะวันนี้ก็มาเจอกันหน้าเกมกิเลนนะ วันนี้ไม่ได้มาในช่วงเวลา Jackpot Time นะอันนี้คือไม่ได้เปิดกลุ่มเลยนะทุกคนตั้งแต่เมื่อวานเนาะ200กว่าแชทอะเดี๋ยวจะให้ดูกลุ่มนิดนึงนะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มาในช่วงเวลา Jackpot Time เนาะแต่ว่าในกลุ่มก็พูดคุยกันปกตินะทุกคนแจ้งกันปกติเนาะอันนี้ก็จะเป็นช่วงเช้าเนาะคุณจ้างมันเตอะแจ้งเข้ามานะก็จะมีสาวถ้ำด้วยแต่ว่าเราไม่ได้เล่นนั่นเองก็คือเพิ่งตื่นนะทุกคนสาวถ้ำก็เกลืออยู่พอสมควรก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มนะคะหมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนด้านล่างเหมือนเดิมเลยเนาะถ้าพร้อมแล้วเราเข้าไปเล่นกันเลยนะทุกคนไป let's go โอเคค่ะทุกคนก็วันนี้นะทุน261บาทกิเรนนะวันนี้ก็ช่วงเช้าเนาะที่คุณจ้างมันเตอะแจ้งมานะก็ไม่มีกิเลนนะไม่รู้ว่าเมื่อวานมีหรือเปล่านะแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นกิเลนแจ้งเข้ามาในช่วงเวลาแจ็คพอตเนาะเอโอ้โหก็คือได้น้อยมากนะทุกคนปกติกิเลนโอ้โหคิวปกติกิเลนนี่คือจะค่อนข้างที่จะโบ๊ะบะอยู่นิดหน่อยนะแต่ว่ารู้สึกวันนี้ว่าอย่าพึ่งตัดสินมันก็ไหลนะทุกคนแต่ว่ามันจ่ายน้อยมากเลยอะ ฟรีก็เข้ายาก ปกติก็ฟรีเข้ายากอยู่แล้วนะทุกคน เค ไม่ให้ไหลให้กูอยู่2-3 บาท อีกิเลน อ่ะ ต้องให้ในบ่น เจ โอเค วายแตก2ช่อง สวยคิว โอเค 120 อ่ะ ถือว่า โบบะ วันนี้ไม่ค่อยจ่ายเลยนะ โอ้โห โอ้โห ว้าวรัวๆ อีดอก เท่าไหร่ 38 บาท ไม่ค่อยตื่นเต้นเลยนะวันนี้กิเลนแม่งไม่ค่อยโบ๊ะบะเลยทุกคน โอ้โห เลือกเกมผิดชีวิตเปลี่ยนนะทุกคน เอ้เหี้ย ยังได้อยู่ ผัก ผักช่องหนึ่ง ไอ้เหี้ย โอเค ก็ยังถือว่าได้มา100กว่าบาทก็ยังดีนะทุกคน ดีกว่าว่าวทุกเบ็ดที่กดนะ อื้อหือ อื้อหือ ไอ้เหี้ย ได้เคได้10สวยงาม51บาท 10น้องยังไหลอยู่ กระดิ่ง กระดิ่ง ไอ้เหี้ย หรือว่าเราต้องซื้อวะทุกคน เบ็ด8มันซื้อเท่าไหร่วะเนี่ย600โอ้โห ตังค์ไม่พอนะทุกคนอะ <laughs> อยากซื้อแต่ตังค์ไม่พอนะเบ็ด8ให้ตายเถอะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปซื้อเบ็ดอื่นก็ได้เนาะ ก็ยังไม่พอนะเบ็ด5เอาเบ็ด2แล้วกันนะทุกคน 150 โอเค ไป ถ้ากดเองเรื่อยๆอย่างนี้ทุกคนก็ อย่าหวังว่าจะเข้าฟรีเลยนะกิเลน โอ้โห ดูจากการไหลของน้องกิเลนของเราก็คือค่อนข้างที่จะโบ๊ะบะอยู่นะทุกคน โอเค โอ้โห เอ ไอ้เหี้ย เอ โอ้ยังสวย โอ้โห เค โอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้โห เค เคช่อง2 อื้อหือ <laughs> อ่ะทุกคนโบ๊ะบะพอใช้ได้เลยนะ8 บาท <laughs> ไอ้เหี้ย เกินไปว่ะ อื้อหือ ถ้าไม้นี้ไม่ได้ก็คือ คงต้องได้เติมใหม่นะทุกคน โอ้โห โอ้โห เอาจริงดิ กระดิ่งช่องหนึ่ง กระดิ่ง อื้อหือ โอ้โห เฮ้ย เอาจริงดิ เฮีย <laughs> 30 บาท เวเนอร์ โอ้โห เบ็ด1 บาทก็ยังไม่พอ อ่ะ โอเค ไปซื้อเบ็ด1 บาทเลยนะทุกคน 75 บาท เหลือบาทสุดท้าย ได้บวก1โอ้โห เค เฮีย เกินไปว่ะ ไอ้เหี้ย 3ไม้ติด ไม้นี้ได้2 บาทดิ เดี๋ยวดู เบ็ด8น่าจะ600โอเคทุกคนก็ เดี๋ยวขอไปเติมมาแป๊บหนึ่งนะทุกคน ก็คือยังไงต้องเติมนะทุกคน แม่งก็คือจะไม่จ่ายกูเลยนะ อ่ะ ก็ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเติมแป๊บหนึ่ง เฮ้ย อ่ะ มาทุกคน 1,000มา สุดยอด สุดยอดนี่ ก็คือ โบบะ โบบะมาก ไอ้เหี้ยมา600 บาท มาดูซิว่าพันนี้จะได้อะไรคืนหรือเปล่านะ กับกิเลน โอเค อย่างน้อยก็ให้สปินกูมา1แต่ก็จ่ายให้กูบ้างก็ได้ จ่ายให้กูบ้างก็ได้ โอ้โห เจช่อง2 เอช่อง1 เออ ให้มันจ่ายหน่อยดิวะ เหลือ2หมุน ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของทุนเลย โอเค ยังได้บวกมาอีก1นะทุกคน โอ้โห 312 คุ้มไหม คุ้มไหม ถามแค่นี้แหละ อ่ะ 450 10ช่อง3ได้ J มาอีกอ่ะ AJ อ่ะ AJ A10 ดิ AJ มาจากไหน ไปหมดแล้วทุกคนสมอง โอ้โห ไม่อยากได้หรอกนะ สปินเพิ่มอ่ะ Q โอ้ Q Q ช่อง3 A ช่อง3ไม่ได้สักตัว นะ K ช่อง2 J โอ้โห งามไส้214ก็ยังไม่ได้ทุนคืนอยู่ดีนะทุกคน ทุนเรา450ไอ้เหี้ย กูละงึด กูละงึดกับมึงจริงๆเลย อีกิเลน อีเวง QJ Q ช่อง3อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร ได้กะหลิ่ง กะหลิ่ง <laughs> กะหลิ่ง What กะหลิ่ง โอเค ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆนะหมกนะ J ช่อง2เฮ้ย เฮ้ย197สุดท้ายแล้วนะ เหลือ16 บาท J 10ได้10 J มาด้วยมาช่อง2 Q J โอ้โห กิเลน ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องมาเพิ่มสปินให้กู ไม่ได้อยากได้ ขอร้อง อย่าทำแบบนี้ โอ้ ไอ้เหี้ย เบ็ด5กูซื้อไป300ก็ พอกันทีนะทุกคน เก็บทุนไว้ ไปปั่นเกมอื่นดีกว่านะทุกคน รู้สึกว่าถ้าเล่นต่อก็จะมีแต่จมกับจมนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวก็ รอบ คลิปหน้านี่นะ ก็อาจจะเล่นวันนี้แหละนะทุกคน แต่ว่าอาจจะรอช่วงเวลา jackpot time นะทุกคนจะลองดูนะว่าถ้าเล่นในช่วงเวลาแจ็คพอตมันจะได้ไหมทุกคนก็เอาเนี้ยแหละ 179 เนี่ยนะที่เหลืออ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะ หมกก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน สำหรับใครที่ชอบหมกก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย